อันนี้ ยังไม่ได้ปูพื้นนะ อันนี้เอามาเทสน้ำก่อนเฉย อย่า อันนี้เตือนนะ อย่าเอาไปลองเล่นกับ <laughs> กลางน้ำนะครับ อย่าเอาไปลองเล่นกลางน้ำ ดูที่นี้นะครับ เปิดใต้ท้องนะ เปิดใต้ท้อง ก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเข้ามาในท้องเรือนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้แกะ คัตเตอร์ อันนี้น้ำเข้าแล้วนะ
มันจะท่วมแบตไหมนะพี่
น้ำเข้าแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเข้าแค่ไหนนะครับ นี่คือเรือเปล่านะ นี้น้ำเข้าแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเข้าลึกแค่ไหน สุดยัง
น่าจะสุดแล้วนะครับ
เดี๋ยวยังมีเข้าอีกนิดนึง เราลองดูคน
ตอนยืนนะครับ อันนี้เทสความปลอดภัยนะครับ เวลา สมมุติน้ำคลื่นใหญ่ๆตีเข้าเรือนะครับ น้ำจะอยู่ได้ประมาณไหนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
น้ำจะอยู่แค่ประมาณนี้เองนะครับ
เพราะเดี๋ยวข้างในเนี่ยคือยังไม่เปิดระบบน้ำเข้าไปข้างในนะครับ นี่สมมติว่าน้ำฟงน้ำฝนเนี่ยมันจะมาตกอยู่ที่ห้องนี้นะ น้ำก็จะอยู่ที่ระดับเปี่ยมๆตัวนี้ โอเค อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นระบบแทงน้ำเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนเรือเสร็จอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเทสระบบเทสตอนน้ำเข้าน้ำออกอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ